ร้านค้าส่งยิ่งซื้อมากได้ราคาต่อหน่วยลดลงหรือได้ส่วนลดเพิ่ม แคชเชียร์จะช่วยเชียร์ให้ถูกได้อย่างไร Bplus POS เป็นไอเทมที่ต้องมีในร้าน เป็นเลขาแคชเชียร์ช่วยเพิ่มยอดขายง่ายๆ ด้วยการเชียร์ ทันทีที่สแกนสินค้าชิ้นแรก โปรแกรมจะขึ้นข้อความเชียร์ให้แคชเชียร์ทันที เช่น รายการนี้จากราคาขวดละ ห้าสิบห้า บาท ถ้าซื้อ หก ขวดจะเหลือราคาขวดละ ห้าสิบสาม บาท ประหยัดได้ถึง สิบสอง บาท สินค้าตัวถัดมาซื้อมากได้ลดเปอร์เซ็นต์เพิ่ม โดยทันทีที่สแกนสินค้าชิ้นแรก ลิ้นจี่ในน้ำเชื่อมราคากระป๋องละ หกสิบห้า บาท จะขึ้นข้อความเชียร์ให้แคชเชียร์ชวนลูกค้าซื้อเพิ่ม เช่น ซื้อครบ สี่ กระป๋องจะได้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเชียร์ลูกค้าจนได้ขายเพิ่ม โปรแกรมจะทำการคำนวณราคาใหม่ ส่วนลดเพิ่มให้ตามจำนวนที่จัดรายการขายส่งแบบอัตโนมัติ Bplus POS ผู้ช่วยมือหนึ่งของเจ้าของร้านที่เลิศมาก ช่วยให้งานขายเป็นเรื่องง่าย เพิ่มยอดขายหมดยุคการกดนอกเครื่อง POS สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอท ไซน์ เซล บี พลัส